สวัสดีครับผม ผม Hachiba นะครับผม วันนี้กลับกันมาในเกม Roblox Blox Fruit โหมดวันพีซอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาสอนวิธีไปโลกใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้
Okay.
คลิปนี้เป็นคลิปเก่าเนาะอันนี้ผมอัดเสียงอยู่เนาะคลิปเก่า ที่ว่าอันนี้ผมทำผิดเนาะ ในคลิป ทำผิดยังไง เดี๋ยวค่อยดูนะ เออไอเมื่อกี้ที่ผมชี้คือเราต้องไปรับ quest เนาะหลังจากเวลเจ็ดร้อยแล้ว ตรงนี้ที่ผมทำผิดก็คือนี่ครับผม ผมมาฟันประตูเนาะ ตอนนั้นผมไม่รู้นะว่า key มันอยู่ ในกระเป๋าตัวเอง ผมดันไปฟันประตูหาทางเข้าเนาะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ผม หา key เจอก็แล้วกัน โอเค ตัดไปเนาะ โอเค ตัดมาตอนที่ผมไปหาวิธี ไม่ใช่เพิ่งมาดูกดดูกระเป๋ามันจะมี key อยู่เนาะ อันนี้เราต้องเวลเจ็ดร้อยก่อนเนาะ แล้วไปรับ quest ที่ Impel Down เนาะ จะมี เอ็น พี ซี รับ quest อยู่ เราไปกดรับเนาะ
Okay.
ข้างๆกับตัวที่รับ quest ให้ตีตัวตี quest เนาะ ให้ quest ตัวตีบอสอ่ะ เราก็สู้ไปเนาะ ทีนี้ เรา quest มาแล้วเราก็มาสู้กับ เอ่อ มันชื่ออะไรนะ อาโอฮิใช่ไหมหรือหรืออะไรนี่เนี่ย คนเนี้ยผมก็ลืมเนาะ <laughs> ไม่มีการตัดใหม่ด้วย บันทึกรอบเดียวเนาะ โอเค เราสู้ไป พอเราสู้ชนะปุ๊บ เดี๋ยวผมจะบอก โอเค สู้ไปนะ ไม่ได้ง่ายเนาะ ไม่ได้ง่ายเนาะ ตอนนี้เวลในคลิปผมเพิ่งเวลเจ็ดร้อยเอง ก็ยากอยู่นะสำหรับตอนนั้น อืม ก็หลบหลบไปเนาะ หลบหลบไปแล้วก็ skill skill ไปสำหรับมือใหม่ก็คงจะยาก อันนี้ผมเอาผล บาร์กี้ไม่เนาะ เอาผลมาผิดเนาะ โอเค พอเราชนะแล้วเราก็ จะไปโลกใหม่ได้เนาะ โอเค พอเราชนะแล้ว เราก็กดกดกดข้ามไปเลยเนาะ แต่นี่ผมผมกดดูเฉยๆว่ามันเป็นยังไงเนาะ โอเค อันนี้ผมสำรวจถ้ำเฉยๆเนาะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอเค เราก็กดไป บังคับออกไปเลยเนาะ อันนี้ผมก็ดูเวลานะตอนนั้น ว่าตอนไหนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ถึงเมือง ที่จะย้ายไปโลกใหม่เนาะ โอเคเนาะ โอเค หลังจากที่เราตีไอ้นั่นเสร็จเนาะ เราก็มานี่เลย หลังจากที่เราทำ quest ที่คุก Impel Down เสร็จ ไปตีบอสเสร็จ เข้ามาที่เกาะอาลองต่อเนาะ
Okay.
มันจะมาถึงตรงนี้ ให้เรากดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวที่พาเราไปโลกใหม่เนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ สำหรับมือใหม่จริงๆเนาะ สำหรับเกมนี้
Okay.
บางคนไม่รู้เฮ้ยมันทำยังไงว่า quest ทีแรกผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ลองไปดูคลิปคลิปคนอื่นด้วย คนอื่นบางทีก็ สอนมันสอนแบบยังไง ผมก็ไม่รู้เขาบอก ไปรับ quest ไปรับ quest เออผมก็ลองรับ quest มาผมก็ผมยังไม่เคยเห็นมีใครทำคลิปแบบว่า ขั้นตอนการไปโลกใหม่เลยหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะผมก็เลยลองมาทำเอง โอเคนี่เราก็รอมันโหลดไปเนาะช่วง โหลดไปโลกใหม่มันต้องโหลด map โหลดเซิร์ฟกลับไปกลับมา โอเครอมันก่อนแป๊บหนึ่ง เชวบโอเคเราก็มาในโลกใหม่แล้วนะนี่ก็เป็นวิธี การมาโลกใหม่เนาะ อันนี้เป็นคลิปเก่าเนาะอันนี้ผมก็อัดเสียงพูดเนาะ คลิปเก่ามากเลยตอนนี้เวลผมก็เป็นพันสองกว่าแล้วจะตันแล้ว อ่ะมาถึงแล้วก็กด save กดอะไรให้เรียบร้อยตรงนู้นจะมี เอ็น พี ซี ขายผลปีศาจด้วยเนาะอันนี้ผมก็ลองมาลองตี bug ด้วยเนาะเมื่อกี้กดไม่ไม่ตีตีไม่โดน โอเคเราก็เล่นไปฟันไป เออเราก็มาเวลเวลเลยเนาะพอเรามาโลกใหม่เราก็มาเวลเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนี่ก็มาสอนเนาะ วิธีการมาโลกใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จริงๆเนาะโอเคครับผม อันนี้ผมก็โดดเล่นโดดไปโดดมาเนาะเพิ่งมาในโลกใหม่เนาะ โอเคเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมติดตามไลฟ์สดด้วยล่ะ บ๊ายบายจ้า